สวัสดีครับผมอาจารย์เก่ง Camper van วันนี้ถ่ายแบบไม่เห็นหน้านะครับเพราะว่าเลอะเทอะน่าดูแล้วก็ประกอบคืนเรียบร้อยแล้วนะครับที่จริงคลิปเนี่ยผมลง ไว้แล้วประมาณ1อาทิตย์นะครับแล้วก็ตัดสินใจลบออกไปนะครับเนื่องจากเอ่ยชื่อถึงร้านทำมากเกินไปนะครับอาจจะโดนฟ้องร้องได้เอาเป็นว่าคลิปนี้ตัดต่อใหม่นะครับจะไม่เอ่ยชื่ออู่ชื่อร้านเขาแม้แต่นิดเดียวนะครับเอาเป็นว่าเป็นร้านที่มีเยอะๆโฆษณาเยอะๆเอาแค่นี้ก็แล้วกันนะครับเดากันเอง คือรถคันนี้นะครับรถ Innova เนี่ยที่ทุกท่าน เคยเห็นกันมาแล้วนะครับ ผมซื้อมือสองมานะครับแล้วก็ มันมีคูปอง ตรวจสภาพรถฟรี30รายการ35รายการจาก ศูนย์บริการช่วงล่างยางรถยนต์เนี่ยครับมันติดมาด้วยนะครับจากเจ้าของเก่ามันยังไม่หมดอายุผมก็ได้ไป โทรถามนะครับโทรสอบถามว่าคูปองเนี่ยมันใช้ได้อยู่หรือเปล่าเนื่องจากรถเนี่ยซื้อมือสองมา ทางเจ้าหน้าที่นะครับก็บอกว่าใช้ได้ครับก็นัดหมายเข้ามาตรวจเช็คได้เลยนะครับผมก็ทำการเข้าไป ตรวจสภาพยางนะครับแล้วก็ สภาพเบรกหน้าหลังนะครับคือ เรื่องพวกนี้เราเข้าร้านเฉพาะทางหรือว่าถอดดูเองก็ได้นะแต่ว่า มันมีสิทธิ์อยู่ไงมีคูปองอยู่ในรถผมก็เลยอยากลองใช้ดูนะครับก็เลยลองเข้าดูเพราะว่าอยากตรวจสอบรถก่อนเดินทางไกลด้วย ทีนี้ก็ เอารถเข้าศูนย์บริการดังกล่าวเรียบร้อยนะครับแล้วก็ ชะโงกดู ที่ห้องพักคอยนะครับให้เขา สลับยางถ่วงล้อ ผมจำไม่ได้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับแต่ว่าใช้คูปองที่ว่าเนี้ย มันมีฟรีบางรายการแล้วก็ลด 50% บางรายการผมก็เลยให้เขาทำให้หมดเลยนะครับไหนๆมันก็มีคูปองแล้วเนาะ ทีนี้ในรายการตรวจเนี่ยผมก็กำชับกับ ช่างและทีมงานเขานะว่าขอตรวจเบรก หน้าหลังด้วยนะครับว่ามันจะหมดหรือยังเพราะว่าเราซื้อรถมือสองมาก็อยากทำให้มันครบๆไปเลยนะครับปรากฏว่าในรายการตรวจเช็คฟรีทั้งหมดเนี่ย30หรือ35รายการเนี่ยมันมีตรวจเบรกอยู่ด้วยช่างก็บอกว่าโอเคทุกอย่างพร้อมสมบูรณ์นะครับเราก็ โอเคตามนั้นนะครับเราก็ไม่ได้ไปดูละเอียดว่าเขาตรวจอะไรบ้างเนาะเพราะว่าเขาก็จะให้เราไปนั่งรอในห้องแอร์รอนะเราไม่ได้ออกมา เฝ้าเองหรือว่าดูเอง ทีนี้ เราก็รับรถออกมานะครับใช้ได้ประมาณ1หรือ2วัน ปรากฏว่า รู้สึกมัน รถมันถูกดึง เหมือนกับว่า เหยียบคันเร่งแล้วผ่อนเนี่ยรถมันลดความเร็ว ลงทันทีนะครับ เราก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรเพราะว่า รถเพิ่งได้มาด้วยหรือว่าอาการมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วนะเราก็พยายามจับสังเกต แต่ถ้าเป็นคันเก่าผมเนี่ยเวลาเรา เหยียบคันเร่งส่งไปสุดแล้วก็ปล่อยคันเร่งเนี่ยมันก็จะไหลไปได้นะครับแบบกับลอยลำน่ะ แต่เจ้าคันเนี้ย พอยกคันเร่งปุ๊บมันจะจอดเลยอ่ะเหมือนมันไม่มีจังหวะไหล แล้วก็เลยใช้ไปเรื่อยๆนะครับเพราะว่าได้มาใหม่ไงเรายังไม่จับอาการไม่ค่อยถูกแต่เรื่องมันเกิดขึ้นนะครับ ตอนที่เราขับอยู่ดีๆเนี่ยล้อหลังมันล็อกเลยครับเบรกเนี่ย ตัวดรัมเบรกอ่ะมันล็อก แล้วล้อหลังข้างขวาก็คือล้อเนี่ยครับ ล็อกตายลากพื้นเลยครับล็อกล้อเดียวครับตกใจมาก นะครับก็เลยจอดดูแล้วก็พยายามเดินหน้าถอยหลังเดินหน้าถอยหลัง มันก็หลุด นะครับพอที่จะขับได้นะแต่แบบอืดๆหน่อย ก็เลย ค่อยๆคลานกลับพยายามไปให้ถึงบ้านให้มากที่สุดให้ใกล้ที่สุด สักพักหนึ่งก็ไม่ไหวนะครับเริ่มอืดขึ้นอืดขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เริ่มเหม็นไหม้นะครับเหม็นกลิ่นเบรกชัดเจน แล้วก็ล้อเนี้ย เริ่มแบบหมุนช้าช้าช้าแล้วก็ล็อกอีกเหมือนกันลากพื้น ผมก็เลยไม่ได้แล้วต้องจอดแล้วครับยังไงก็วิ่งต่อไม่ได้แล้ว จากนั้นก็เข้าไปจอดข้างทางนะครับ มันมีทางหลบเข้าไปหน่อยหนึ่งจอดปุ๊บผมก็ แตะดูดรัมเบรกนะครับ ร้อนมากครับร้อนควันขึ้นเหม็นตลอดเวลานะครับผมก็เลยรีบขึ้นแม่แรงแล้วก็ ถอดล้อออกก่อนนะครับเอาน็อตออกถอดล้อแล้วพยายามจะ ดึงดรัมเบรกออกปรากฏว่าไม่ออกครับติดแน่นมาก ก็เลยหาเศษไม้ตามริมถนนนะครับไม้หน้าสาม พวกป้ายโฆษณามันหักทิ้งอยู่นะก็เลยเอามาเคาะเคาะเคาะรอบๆแล้วพยายามดึงออก ก็ งัดอยู่นานพอสมควรครับจนฝาดรัมเบรกเนี่ย หลุดออกมาทั้งอันนะครับ ปรากฏว่าตัวลูกสูบเบรกนะครับ ตรงชิ้นเนี้ยมันจะมีลูกสูบเบรกเดี๋ยวผมจะลงภาพอินเสิร์ตให้ดูนะครับเนื่องจากตอนนี้ประกอบคืนหมดแล้วนะครับผมไม่มีเวลาถ่ายไว้เพราะว่ามันเกิดเหตุข้างถนน ตัวลูกสูบเบรกเนี่ย มันถ่างจนสุดเลยนะครับแล้วมันไม่หดกลับ จนก้ามเบรกเนี่ยตัวดรัมเบรกที่สองข้างเนี่ย มันถ่างไปสีกับดรัมเบรกแล้วค้างไว้อยู่อย่างนั้นนะครับคือ ไอตัวผ้าดรัมเบรกเนี่ยมันบางมากครับมันบางจนลูกสูบเบรกอะถ่างไปสุดแล้ว มันก็เลยไม่หดกลับ มันก็เลยล็อกค้างไว้แบบนั้นเลยนะครับทีเนี้ย ก็ไปต่อไม่ได้นะครับเพราะว่าลูกสูบเบรกอะมันดันปลิ้นออกมาสุดแล้วขับต่อไม่ได้แล้วครับผมก็เลยแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าโดยการ เอาก้ามเบรกออกเลย ที่มันติดขัดอยู่เนี่ยนะครับเอาก้ามเบรกอะยกออกทั้งชุดเลยแล้วก็เอาคีมล็อก หนีบสายอ่อนเบรกไว้ไม่ให้น้ำมันเบรกอะมันวิ่งมาล้อหลัง บังคับให้น้ำมันเบรกเนี่ยมันวิ่งไปล้อหน้าอย่างเดียวครับจากนั้นก็ ค่อยๆขับคลานกลับมาถึงบ้านได้นะครับแล้วก็เอาไป ซื้ออะไหล่ซื้อลูกสูบเบรกกับซื้อผ้าเบรกใหม่แล้วก็ให้ร้านเบรกแถวบ้าน ใส่คืนนะครับก็ ค่อนข้างอันตรายนะครับรอดชีวิตมาได้เนี่ยคือถ้ามันไปล็อกตรงความเร็วสูงเนี่ยผมว่ารถหมุนแน่นอน ฮะสิ่งที่อยากจะเตือนกันในคลิปนี้ก็คือ อย่าไปเชื่อร้านพวกที่มันตรวจเช็คฟรี หลายๆรายการอะไรเงี้ยครับเราก็ไม่รู้ว่าเขาตรวจดีหรือเปล่าตรวจจริงหรือเปล่าเนาะการตรวจสอบดรัมเบรกเนี่ยมันต้องถอดดูสถานเดียวนะครับ คือถอดฝาดรัมเบรกออกมาเลยแล้วก็เอามาล้างทำความสะอาดข้างใน เพราะมันมองไม่เห็นอะไรครับเนี่ยมันจะมาตรวจล้อหลังได้ยังไงถ้าไม่ถอดดู ความหนาผ้าเบรกอะเราไม่รู้เลย ครับบางคนบอกว่ามันจะตรวจได้เพราะว่าเราดึงเบรกมือแล้วมันจะสูงขึ้นแสดงว่าผ้าเบรกบางหรือน้ำมันเบรกลดลง อันนั้นมันก็ถูกครับเป็นวิธีการตรวจได้ทางหนึ่งแต่ดีที่สุดเนี่ยผมว่าถอดฝาครอบเนี่ยถอดดรัมเบรกออกมาเลยดีกว่าเราจะได้ล้างทำความสะอาดฝุ่นด้วยนะครับ อันนี้อันตรายมากๆนะครับที่เจอมากับตัวเลยถึงได้ รีบมาบอกกล่าวกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆนะครับสวัสดีครับ